สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมวาฟเฟิลบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยการใส่แป้งข้าวเหนียวขาวลงไปในชามผสม ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ แป้งท้าวเพิ่มความเหนียวนุ่ม น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ขยำให้เข้ากันประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปทีละนิดเพื่อนวดแป้งค่ะ อย่าใส่พรวดเดียวหมดนะ เนี่ยนะคะ ให้ทยอยใส่หัวกะทิที่เตรียมไว้ทีละนิดจนหมด นวดแป้งจนกระทั่งแป้งเนียนดีไม่เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ น้ำตาลทรายก็เกือบละลายหมดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืช หรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป เนื้อมะพร้าวอ่อน 500 กรัมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จากเดิมที่แป้งมีความข้นกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เหลวลงแล้วค่ะ แต่ยังไปทำขนมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้แป้งมันอิ่มน้ำค่ะ ทำขนมออกมาจะได้เนื้อนุ่มๆนะ พอครบเวลาหมักแป้งก็มาเตรียมเตากันค่ะ แม่ซีใช้เตาวาฟเฟิลของวีรสุนะคะ ใช้เบอร์ 2 ครึ่ง ระหว่างเลข 2 กับเลข 3 นะคะ จากนั้นเราก็ทาน้ำมันพืชบางๆนะคะ ทาให้ทั่วเลย พอเตาร้อนเราก็เทแป้งลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้ล้นพิมพ์นะ จากนั้นก็เกลี่ยค่ะ ถ้าน้อยเกินไปเราก็เติมได้ ปิดฝาแล้วก็อบเป็นเวลาประมาณ 3-4 นาทีค่ะ ครบเวลา ว้าว สวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะ แล้วก็ตักขึ้นไปพักบนตะแกรงค่ะ พอจะเริ่มชิ้นใหม่ก็ทาน้ำมันอีกรอบนะคะ หรือทำไป 4-5 ชิ้นค่อยทาน้ำมันอีกทีนึงก็ได้นะ วาฟเฟิลบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆ